ทำไมคนในสมัยนี้ยังต้องใช้ Billboard อยู่ ในเมื่องบประมาณมันแพงมากนะ Billboard อันนึงไม่ได้ถูกนะเว้ย
ไม่รู้เหมือนกันคนชอบเหม่อมองฟ้ามั้งครับ
<laughs> ไม่ในเมื่อคนก็อยู่กับโทรศัพท์ทุกวันอยู่แล้วอ่ะจอดไฟแดงเขาก็เล่นมือถือ แล้วป้ายหนึ่งเนี่ยสี่ห้าแสนนะทำไมต้องจ้าง Billboard หรือว่าให้ทายมีคนนี้ไหม
ชอบความคลาสสิกอะฮะไม่ใช่ดิ
ไม่บ้าเขาก็ต้องการผลลัพธ์ดิใครจะไม่ต้องการความคลาสสิกวะ
ไม่มันก็เห็นชัดไม่ใช่เหรอมันเห็นชัดกว่าไหมอะ
อย่างเดียวเลย
คือตังค์มันเหลือครับไม่รู้ไปไหนดีอะมันมีลึกกว่านี้เลยฮะ
มี ง่ายๆสั้น ๆเลย
เพราะถนนคนสัญจรเยอะอะฮะ
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยว
ยอมแพ้ยอมแพ้
สุดท้ายนะ ที่เขาต้องทำ Billboard เพราะอะไรรู้ไหม ความน่าเชื่อถือสำคัญที่สุด พอวันหนึ่งอ่ะแบรนด์เราโตมากๆแล้วเนี่ย แล้วไปอยู่ในออนไลน์อย่างเดียวอ่ะอ่ะสมมติอ่ะทีวี ที ซี แอล ขายในออนไลน์คนเห็นเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดคนจะซื้ออะไรบางอย่างโหแม่งมึงกล้าลง Billboard ขนาดเนี้ย
อ๋อ
มึงมีตัวตน มึงแบบของจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่า
มันช่วยเสริมความน่าเชื่อถือ ถามว่าทำไมดรพงษ์เนี่ย โอ้โหเขายอดขายเป็นพันล้านทำไมต้องใช้ Billboard เพราะสุดท้ายเนี่ยเขาต้องการสร้าง trust ขั้นสูงให้กับลูกค้าว่าเขาแตกต่างจากแบรนด์ออนไลน์ทั่วไปนึกออกไหมแบรนด์ออนไลน์มีเป็นพันยี่ห้อ แต่แบรนด์ที่อยู่บน Billboard ได้มีแค่ไม่ถึงห้ายี่ห้อ อะไรอย่างเงี้ย ความน่าเชื่อถือสำคัญมาก อืม ยังไม่เคยไปถึงจุดนั้นนะแต่อยากลองเหมือนกัน
อันนี้เป็นนัยยะว่าเดี๋ยวไม่กี่เดือนครับรอดูเอาไว้คอฟฟี่ครับผม
มีเล็กที่สุดขนาดเท่าไหร่วะ